ละโงกเหลืองเด้อจ้ะ
ครับ พ้อของงามแล้วครับบาดนี้เก็บเห็ดนำลูกนำหลานเด้อครับผม เห็ดงามๆครับผม
นี่จ้ะ
กะต่าบักใหญ่มื้อนี้จักสิเต็มจักบ่ สองหน่วยใหญ่ๆครับผม
<laughs> มื้อนี้เอามาสองหน่วยใหญ่ๆเนาะจ้ะ
ครับ เอาหมาก 3,000 ตึงมาครับมื้อนี้ เพื่อเป็นการบ่เหยียบเห็ดครับผม
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวแม่ใหญ่สิว่าเก็บบ่เบิดอีก เบิดดอก อ่ะ ลุยเลยอีแม่
เอาแต่พี่
ยัดเข้าไปบาด
ใส่ใส่เนาะบาด
ยัดแท้ยัดว่าบ่บาด
มาอ้าย พ้อของใหญ่
มานั่งถ่าอยู่เทิงโพนให้เจนเถินอยู่บาด
พู้นนะ
ยักษ์บ่
กำเกือบบ่หุ้ม
โอ้ย ยักษ์
โพดเนาะ
บอกได้คำเดียวเลยครับว่ายักษ์
<laughs> คนละใส่เลยเนาะจ้ะ
ยักษ์
อุ้ย ตานี่บ่แม่นของข่อยเด้อจ้ะ
เต็มพิกัดแล้วครับมื้อนี้
ตา
กะต่าเครื่องครับ ผมจะค่อยเต็มกะต่าใหญ่
แม่นจ้ะ
กะต่าเครื่องตัวนี้ เอามาใส่สองเทื่อเนาะ
จ้ะ
ครับผม เพราะว่าตั้งไว้รถเลยครับ
ก็พายเลาะบ่ได้
เนาะ พายเลาะบ่ได้ครับ ก็มันใหญ่แฮง
แม่นจ้ะ สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะ ก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกคนจ้ะ มาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะ ก็มาพ้อกันในวันที่ 1 มิถุนา 2567 จ้า
ครับผม สวัสดีครับ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่าหาเห็ดครับผม
แม่นจ้ะ
มาพ้อเห็ดงามๆแล้วเด้อครับ เอากะต่ามาน้องเพ็ญบาดนี้
เป็นเห็ดละโงกคือเก่าเด้อจ้ะ
ครับ เห็ดละโงกดงครับผม
แม่น
ดงดำ
ดงดำเนาะจ้ะ
ครับ เห็ดละโงก บ่แม่นขี้ตะโลยเด้อครับ
แม่นจ้ะ เอ้ย
ปูนนะ
ดอกงามๆ ครับ เนาะจ้ะ
เพราะว่าธรรมดาเพิ่นสิมีสีส้มแล้วก็สีแดงเข้มเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ครับ แล้วก็มีสี ระวังเหยียบด้วยนะ
เด้
นั่นล่ะ ข้างนั่นล่ะ นี่เอาตัวนี้ก่อน
จะแนมหาหยอดแน่เนาะจ้ะ
ครับ แต่ว่าก็เป็นเห็ดละโงกครับผม เพราะว่าเมื่อคืนแกงกินแล้วครับ
แม่นจ้ะ
มาเฮ็ดคลิปได้อยู่แสดงว่า
บ่เบื่อ
บ่เบื่อครับ ลูกหลานซิมแล้วครับผม
มีไข่พร้อม
นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ เก็บมา
เกือบตัวนี่
เกือบด้วยนะ
แต่ว่าเพิ่นสิคืนสีเลยเด้อ
แต่สิเป็นสีเหลืองเนาะ
แม่นจ้ะ
สีส้มครับผม เพราะว่าขั้นมืดแฮงก็สิเป็นสีดำครับผม คล้ายๆกับปอมครับ เห็ดชนิดนี้ ขั้นอยู่หกแฮงมันสิ ขั้นบ่แดงแป๊ดก็ส้มแป๊ดแล้วก็ดำปึ๊ด
แต่นี่เพิ่นสิคืนสีแล้วจ้ะ
ครับ ปกไว้เด้อไข่นะ จังมาเอา ลงมานี่อยู่ ปกไว้เลย
รอบบ่ายนะจ้ะ
รอบบ่าย จักหน่อยก็มา จักหน่อยก็ได้เก็บอีก
รอบเที่ยง
เห็ดละโงกออกเร็วอยู่แล้ว ปกไว้ดอกหนึ่งครับผม จุ่มแดกแหกหมานเด้อครับ บ่ทันได้เอากระตาห้องอยู่ครับ มาเห็นเห็ดกับฟ้าวแห้งเข้าป่าปั๊บก็เก็บจูบโลดครับ ได้ซ้ำนี้ครับ จุนกันต่อครับผม ครับผมมื้อนี้มาสองคนเด้อครับ พี่ใหญ่พักครับมื้อนี้
เมื่อยเนาะจ้ะ
ครับ ให้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนในเด้อครับผม
ขาวเด้อจ้ะ
เพิ่งแดงก็ออกน้ำกันเลย
โอ้ยดอก ใหญ่แฮะ
คนอยากกันโยงเด้อครับผม มื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มครับผมฝนริน
ฝนดินแล้วเนาะจ้ะ
ครับ แล้วก็แดงครับผม
แม่นจ้ะ
แดงดงครับ
ดอกงามๆเด้อจ้ะ
ครับ
ละโงกขาวเด้อจ้ะ
ครับ ออกใหม่ๆงามๆครับผม
นี่จ้ะ หัวเหลื่อมๆเนาะจ้ะ
ครับ น้องเพ่นเฮ็ด
จ้ะ
มา
นี่คือละโงกขาวจ้ะ ปื๊ด จุ่มใหญ่ๆ
ดอกงามอยู่เด้
จุ่มใหญ่ๆเนาะจ้ะ
ครับ คุณนะ
บื้ย
โอ้ยลม
แกงแสบเด้อจ้ะ
หกคัก
โอ้ยหัวเหลื่อม
ๆไข่หนึ่ง อุลูอุลู
โอ้ยไข่บักใหญ่เลยเนาะจ้ะ
กำเต็มมืออะไรเนี่ย
พูดพูด
แม่นเลย
ไข่ไข่
ไปบ่ได้ข้าหก
หกหกโอ้โหแข็งเนาะจ้ะ
เก็บมาเลย เคลียร์ไปเบิ่งล่ะ ออกบ่เอาละจังลงมาเบิ่งก่อน
เหลืองเด้อจ้ะ
ครับพอของงามแล้วครับบ้านเก็บเห็ดน้ำหลูน้ำหลานเด้อครับผม เก็บงามๆครับผม
นี่จ้ะ
กระตาบักไงมื้อนี้จะสิเต็มจักบ่สองหน่วยใหญ่ๆครับผม
มื้อนี้เอามาสองหน่วยใหญ่ๆเนาะจ้ะ
ครับเอาหมัก3,000ตึงมาครับมื้อนี้ งามครับ ปกไข่เพิ่นไว้สองไข่
แดงขาหลายเด้อจ้ะอุ้ยขา
เป็นตะวันครับ
หมูขาวเด้อจ้ะ
ครับ
อุ้ย
ขายาวครับ
ออกหกแน่เนาะจ้ะ
ครับ ถูกหลายจังยัง คนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ขางามๆ ไม่ควรยากันยุงแน่เด้อครับ
อยู่เลิกแห้งเนาะจ้ะ แดงขาหลายเด้อจ้ะ อุ้ยดอกงามๆเลยเนาะจ้ะ
ครับ
ขาวเด้อจ้ะ
ครับโอ้สองสามดอกสองดอกที่ต้อง
ดอกมันโผล่เลย
ไปย่างย่าง
ดอกมันโผล่เลยเนาะจ้ะ
ครับ
แดงขาหลายเด้อจ้ะ บุ้ยขาเพิ่น ละโงกขาวเด้อจ้ะ
ครับ ต่อครับผม
แดงขาหลายเด้อจ้ะ
ครับ
แดงขาหลายเด้อจ้ะ
ยังออกใหม่ๆเลยเนาะ
อุ้ยดอก
งามแห้งครับ อู้ดอกหน่อยมัน
นี่มันดีดอกนึงอ่ะ
ไหน
นี่
อู้ดอกนี้คืองามเลย
ดอกใหญ่เลย แดงขาลายงามๆเด้อจ้ะ
ได้บ่น้องเพื่อนคือจังสอดจังปองนี่เนาะ
ได้
อันยังเอ้ยดูด
แม่น
งามอยู่เนาะ
จ้ะละโงกขาวเด้อจ้ะ
ครับอู้เหลื่อมยุบๆเลย
ละโงกเหลืองเด้อจ้ะ หัวเหลื่อมๆเนาะจ้ะ
ครับ นั่นดอกหน่อยเพิ่น ต่อกันไปหา
หน่อยอีหลี
หน่อยอีหลีเด้
<laughs>
นี่ดอกนี้
ละโงกหน่อย
ดินเด้อครับ
โอ้ยขาเพิ่นน่าจ้ะ
ครับ ถ้าเอาตัวอ่อนเพิ่น ตัวเฒ่าก็เห็นหลายอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ บ่ได้เอาเนาะ
ยังหนุ่มอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ เป็นกอเลยเนาะจ้ะ
ครับ จุ่มนี้ก็หลายดอกอยู่เด้อครับ
แม่นจ้ะ ดอกน้อยดอกใหญ่เนาะจ้ะ
ครับ
แดงขาหลายเด้อจ้ะ
ครับ แดงขาลายเด้อครับ
งามๆเนาะจ้ะ
ไปเก็บมาดอกหนึ่ง
เก็บมาแต่ไส
เก็บมานำทาง
อยู่ในห้องอยู่ ยังมัน
ดอกหมกเหลืองเด้อจ้ะ
เด้อครับ
อุ้ย
องค์นกใหญ่ครับผม
องค์นกเด้อจ้ะ
องค์นกเด้อครับ เอาอยู่บ่ดอก
นี่บ่ หลายดอกอยู่เด้
ฮะ ตามบ่
สาม งามเนาะจ้ะ
ครับ เก็บเลยน้องเพชร
ยังงามเด้อจ้ะ
แกงยังแซ่บอยู่ครับ
หอมเนาะจ้ะ
เฟืองนี่นี่บ่แม่นบ่น้องเพชร
ใส่
นี่แหละเฟืองตัวนี้
นี่บ่ อุ้ย อันนี้ แม่นอีหลี
แม่นแล้วเนาะ
สีเพิ่น
สีแดงจึ้งคือ
แม่นจ้ะ
งามแฮง ดูนะ องค์นกเด้อครับ
บานใหม่เด้อจ้ะ
งามคัก
แม่นจ้ะ องค์นกเนาะจ้ะ
ครับ กลิ่นหอมว่ามันเห็ดโคนเด้อครับ
แม่นจ้ะ
หอมดีครับ
ย่างแล้วก็ป่นเนาะจ้ะ
ย่างป่นแกงได้เบิด
อยู่เทิง อยู่เทิง
อุ้ย ดอก
อุ้ย ดอก คันจูมสิส่ำใดเนาะจ้ะ องค์นกงามๆเด้อจ้ะ
ครับ กำลังออกเนาะ
แม่นจ้ะ กำลังสิผลใบตองเนาะจ้ะ องค์นกเหลืองใหญ่เด้อจ้ะ
ครับ นกเหลืองดงเนาะ
ขาหักไหม
โอ้
บักใหญ่เนาะ ไข่เพิ่นเนาะจ้ะ
ครับ หาบ่เบิดว่าหั่น หาใหม่
แม่นจ้ะ
หาเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
องค์นกเด้อจ้ะ อุ้ย ดอกใหญ่ๆ งามๆ นะจ้ะ
ครับ โอ้ งามครับ
อุ้ย
เก็บเลยไง
ดอกน้อยก็มีนะจ้ะ อุ้ย พอดีแกงแซ่บเด้อจ้ะ
อุ้ย แม่หานเพิ่นคือใหญ่ครับ
เอาอยู่บ่
บ่เอาเด้อ
เอาไว้เฮ็ดเสื้อเนาะจ้ะ
ครับ ที่แม่หานเพิ่น องค์นกยักษ์
ดอกน้อยเพิ่นเด้อจ้ะ
ตัวนี้ลูกชายหล่าเพิ่น แดงขาลายเด้อครับ ขาลายเด้อครับ
อุ้ย ขาเพิ่นนะจ้ะ องค์นกเนาะจ้ะ
ครับ อุ้ย ขางาม
บานใหม่ๆ เด้อจ้ะ
ครับ ดอกบานบ่เอาเด้อครับตัวนั้น
นี่จ้ะ หลายเด้อจ้ะมันสีเพิ่นเนาะจ้ะ
ครับ ดอกนี้ให้งาม
ดอกนี่ อุ้ยดอกนี่น่าจ้ะ
งามครับ
อาดคูนี่
ตัวนี้ก็งามขายาวๆ
อุ้ยขาสิ เต็มตาแล้วเนาะจ้ะ
เต็มตาแล้วครับ แดงขาลายเด้อครับ
อุ้ย
ห่างจุ่มมาประมาณ2 วาครับ
แม่นจ้ะ แดงขาลายเด้อจ้ะ
ครับ
อุ้ยขาเพิ่น
ดอกนี้ให้งาม
แดงขาลายเด้อจ้ะ อุ้ยอ้าย
โอ้
มันหมูเหลืองเด้อจ้ะ
เปิดมาทั้งทีเนี่ย
แม่นเบิดเด้อจ้ะ
ครับ
ออกไปใส่น้ำ
น้ำบายสันเนาะ
น้ำบาย
น้ำจังได้รุ่น
น่ะน่ะน่ะ
น้ำกอบ่น้องเพื่อน
น้ำก็
เฮ้ย ยังเป็นยังไง
เฮ้ย
เปิดไปพุ่นละ ให้ลูกหลานเปิดก่อนเด้อครับข้าวหนึ่งเพื่อเป็นการบ่เหยียบเห็ดครับผม
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวแม่ใหญ่สิว่าเก็บบ่เบิดอีก เปิดออก อ่ะลุยเลยอีแม่
เอาแต่พี่ หนูเหลืองเด้อจ้ะ
ครับ
หนูหัวเพิ่นเนาะจ้ะ
ครับครับ
เหลือง
ครับยกๆฮะ
กำลังโผล่ใหม่
ว่าแต่สิบ่พอมื้อนี้ เลาะมาจนว่าขาอัน
คือ
ขาชื่อเอียดเลียด ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผม
โอ้ย
เอาทางนี้ก่อนเอาน้ำก่อน
นี่บ่
ทางในและต่างประเทศเด้อครับผม มื้อนี้ลูกหลานกะ
ตัวนี้ไม่แน่จอเพิ่น
บ่เอา มาเพ่นงานอีกแล้วครับมื้อนี้ เฮ้ยงามครับงามแน่ บัดสิมานก็บ่ยาก
บัดสิมานก็ย่างมาตามเอาเนาะจ้ะ
ครับ หามื้อนี้ก็ อึดแห้งครับเห็ดแต่ว่าก็ พอได้เนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้ะ
ก็เก็บเรื่อยๆครับผมแต่ว่าบ่แม่นว่าสิ
บ่ได้ออกเป็นจุ่มเนาะจ้ะ
ครับ มาพอจุ่มนี้มีแห้งยาวๆ
บ่มีหมองเหียบเลยเนาะจ้ะ
ครับบัดนี้ก็สิได้ลุ้นกันกระตาที่สองแล้วครับบัดนี้ กระตานี่ก็ถือว่า
มานอยู่เนาะจ้ะ
มานครับ นี่เด้อครับเรื่องปลาครับผม
อ้าย
เฮ้อ
พออีกแล้วจ้ะ
พออีกแล้ว
นี่
อ้าว
แดงจึงคืง
แดงจึงคืงใช่ไหม
นี่ คือสีงามจ้ะ
พ่อผู้เพิ่นแดงกว่าบัดนี้ เอาเก็บไป
แดงงามแฮะ มักที่สีเพิ่นแล้วนะจ๊ะ
สีเพิ่นเนี่ย
เอาปอกออก
ทันสมัยแห้งสี แดงว่าแม่น
แดงปานบักพริกสุก
ตัวนี้ได้บ่
ได้แล้วเนาะ
บ่
กำลัง บ่เอาแต่ดอก
ขาอ่อมบ่นี่โอ้บ่แม่นล่าเนาะ เอาแต่ตัวบ่เป็นล่าเด้อครับ ตัวนั้นเอาไว้เฮ็ดเสื้อเฮ็ดแนวครับผม อ่ะยัดเข้าไปบาด
ใส่เนาะบาด
ยัดแท้ยัดว่าบ่บาด พออีหยังล่ะบาด
เฮ็ดบดดินจ้ะ
ฮะ
เบิ่งที่ละอ้าย
ใส่
กอบักใหญ่หนึ่งนี่ บื้ย
กอใหญ่พอโล
กอใหญ่พอโลเนาะ ปาด
โอ้โหออกต่อไปผลเลยอีแม่
เพิ่นบ่ได้เฒ่าเด้จ้ะ
บ่
เด้อล่ะ
นี่นี่ บ่ทันเฒ่าเด้อครับนี่ฝนห่ำครับผม
ฝนห่ำเนาะจ้ะ
ครับ มาพอเห็ดละโงกขาวครับผม
จุ่มงามๆเนาะจ้ะ
ครับจุ่มนี่ก็มีสี่ดอกครับผม ดอกหนึงเพิ่นอยากออกไกลหมู่แน่ แต่ว่าเฮ็ดแบบเดียวกันเนาะ
จ้า
สีคือกันครับผม กลุ่มเดียวกันครับ
ขาผู้
แม่นอยู่มันน้องเพ่น
แม่นจ้ะ
ฮะ
เห็ดละโงกขาว
นะ
นี่จุ่มใหญ่ๆเก็บเลยเนาะ
แล้วแต่ผู้เก็บ หาลังเทื่อทายนำกับบ่ท่านผู้เก็บผม
ขาหักไหม
งามเลยตัวนี้
งาม มาอ้าย ขอของใหญ่
มานั่งถ่ายอยู่เทิงโพดให้เจนเถินอยู่บ้าน
พูนนะ
ยักษ์บ่
กำเกือบบ่หุ่ม
โอ้ยยักษ์
โหดเนาะ
บ่ได้คำเดียวเลยครับว่ายักษ์
<laughs> คนละใส่เลยเนาะจ้ะ
ยักษ์ ยักษ์ ยักษ์เล็กใหญ่ยักษ์ใหญ่
โอ้บ่ถือ
โอ้ยเว้าถือแล้วครับม่วนแน่ตกสะเพอแล้วล่ะความเบา
ปาด
อิหยังจังสิ
ดอกใหญ่เลยเนาะจ้ะ
โอ้ยต้องเพ่นได้ว่าเฮ็ดเด่น
อุ้ยบานเบิดเนาะจ้ะ
ฮะ บ่บานนะ
เหลืออยู่จุ่มหนึ่ง
จุ่มยักษ์ เอา จัดยักษ์นี่ก่อน
เอายก
ยักษ์
นี่
เอายักษ์ครับ ม่วนนี่บ่เอาเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้าเอาไว้เฮ็ดเสือเด้อจ้ะ
ครับ
ใช่
ใช่
มามามา
อยู่พุ่นนะ
พี่
นี่นี่นี่
จุ่มบักใหญ่หนึ่ง
เอาเอาเอา เอา
เอาขาออกก่อนออก พี่
นี่เอานี่ก่อนนี่ห้วยพี่จะไหนล่ะ
บ่เห็น
โอ้ยพี่จะไหนพี่อยู่พี่
มามามา
เอาเอาเอา โอ้ยม่วนแล้วครับมื้อนี้ เอาทั้งสองหลดกำลังอ่ะ เอาทั้งสองบ่
บ่เอาดอกหนึง
ดอกหนึ่งเนาะ ครับตัวนั้นเอาไว้ครับ
อุ้ยจุ่มใหญ่ๆ
อิหยังจะพอแต่ของยักษ์แต่มัน
เอาแต่ของใหญ่ๆนะจ๊ะ
ของใหญ่
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำเห็นไหม
ๆมนต์เสน่ห์คนบ้านป่า
ขาหักจ้ะ
ขาหักจ่อย
แม่เจาะ
พูดนะ ขายาวๆเฮ็ดลงสวง เอา
อุ้ย
ตัวนี้งะวังเสางะวังหันนี่
หงะวังสวยๆนี่เนาะจ้ะ
ครับ
ขาผลยาวแห้งเนาะจ้ะ
ครับนี่ดอกเพิ่นเอาโหลดลงเพิ่น
แกงยังแสบอยู่เด้อจ้ะ
แกงหอมๆครับผม
แม่นจ้ะ
ปิ้งปนกันได้เนาะ แยกออกจากน้องเพ็ญมาเด้อครับ พ่อละโงกครับ
ลูกเหลืองเด้อจ้ะ
ครับ ยุงเนาะ
ยุงหลาย
ยากันยุงดับเด้อเก็บ จุ่มนี่แล้วจังจูดยา ฝนตก
ฝนตกหยุดกับยุงนะจ๊ะ
ครับ
ยิงๆไม่หูอยู่ ดอกแดงเด้อจ้ะ
ดอกเหลืองเด้อ
เหลืองจุ่มใหญ่ๆเด้อจ้ะ มันหยุดดงเด้อจ้ะ
ดอกงามครับ
นี่จ้ะ
แดงเด้อครับ
แดงขาหลายเนาะจ้ะ
ครับผม
เอาเหลืองเด้อจ้ะ อุ้ยขาไป
เห็ดแดงดงเด้อครับโอ้ย งามคักงามนี่ คุณดอกหนึ่ง ทางบ้านเพิ่น บ้านนี่บ่เอาเด้อครับผม จังหวะเฮ็ดเสือเฮ็ดแนวครับ
นกเด้อจ้ะ อุ้ยขา
ละโงก
ละโงกขาว
ขาว
ไข่ละโงกเหลืองเด้อจ้ะ
งามๆอยู่
กรงนกเด้อจ้ะ อุ้ยขา
ใหม่ๆเนาะ ขายาวๆงามๆครับผม งามๆอยู่เนาะ
โอ้ยสามดอกเด้อจ้ะ
สามดอกเนาะ ออกใหม่ๆครับผม งามคักงามแน่
กำลังหมุนขึ้นมาเนาะจ้ะ
ครับ
ดอกนึง ขึ้นน่ะขึ้นน่ะโอ้ยขา
ขาอีพ่ออีแม่ คักแท้คักว่า
คือแต่แกงแซ่บเนาะจ้ะ
ดอกนี้กำลังงะเด้อครับ ใหม่ๆครับผมอุ้ยขาอีพ่ออีแม่
ใบตองตูนๆเนาะจ้ะ
ครับโอ้
อุ้ย
ย เดี๋ยว <laughs> เบางามมาหากินหาอยาก
เป็นสันเลย พี่
ถ้าพุ่นก็แม่นบ่
แม่นจ้ะ
เก็บมาเลยเก็บมาเลย
โอ้ย
อู้ทางดากน้องเพ่นก็มี
ฮะ
ก็มีคือกัน
นั่นมันเหยียบแน่เลยบ่
เหยียบแล้วละคือ เขาแห้งบ่ได้เด้อครับตองหนา
แม่นจ้ะ
ป๊าดโธ่
อุ้ยอันซ่อนแต่ขาเนาะจ้ะ
บานบ่เอาเด้อครับ
เอาไว้เฮ็ดเสื้อเนาะจ้ะ
คันพอดีงะจังเอาครับผม ขาเนาะ ตามซ่อนครับคุณ
อุ้ย
ทางดากน้องเพ่นเด้อครับ
จุ่มใหญ่ๆเนาะจ้ะ
ครับ
เออ
ดอก
สามดอกเนาะจ้ะ
ดอกงามแฮะ
อุ้ยจูมเพิ่น
จูมเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนั้นบานครับ
บานใหม่เนาะจ้ะ
บานใหม่ครับผม
อุ้ย
งามเลยเด้อครับ
แข็งดีเด้อจ้ะ
พุ่นสองสามบ่
เฮ้ย
พุ่นตัวหน้าเจ้า
พูดอยู่ในป่า
ทางในแม่นเบิดหน่อยน้องเพ่น
แม่นจ้ะ จะเป็นดอกบานใหญ่เนาะ
ได้อยู่ดอกบานใหม่อยู่
บานใหม่ๆเด้อจ้ะท้องขาวๆเนาะจ้ะ ดอกหน่อยก็มีจ้ะละอายนี่ จูมเพิ่น เห็นบ่ล่ะ
ข้างในเป็นจังได เดี๋ยว
อุ้ย เป็นแผ่นเลยบาด
เป็นแฟนเลย
เอาได้บ่นี่
หาเรื่องเอา เอาตัวงาม ตัวใดบ่งามบ่ต้องเอา
บ่เอาดอก พี่เอาหมอนสิ ตัวนี้แข็ง บ่เห็นนำหมู่บ้านเนาะจ้ะ
หวานบ่เห็น บ่ได้เขามาบ่จ๊ะ
มันนี่ก็เอาบ่ได้ เอาไว้ตัวนี้ เอาบ่ได้ มันแดงขาหลายเนาะจ้ะ
ไป
ได้เวลากลับบ้านเนาะจ้ะ
ครับผมเมื่อยเลย
อุ้ยตานี่บ่แม่น
เต็มพิกัดแล้วครับมื้อนี้
ของข่อยเด้อจ้ะ ตาใหญ่
กระตาเครื่องครับผมจะคอยเต็มกระตาใหญ่
ๆแม่นจ้ะ
กระตาเครื่องตัวนี้เอามาใส่สองเถือเนาะ
จ้ะ
ครับผม เพราะว่าตั้งไว้รถเลยครับ ก็
พายเลาะบ่ได้เนาะจ้ะ
พายรอบ่ได้ครับก็ มันใหญ่แห้ง
แม่นจ้ะ
ครับ
ก็จะเป็นเห็ดละโงกเหลืองกับเห็ดละโงกแดงเนาะจ้ะแล้วก็เห็ดละโงกขาวเนาะจ้ะ
ผึ่งแดงขาลาย
แม่นจ้ะ
จักเล็กจักหน่อย
ตานี่ก็สิเป็นเห็ดองค์นกล้วนๆเด้อจ้ะ
ของนกครับ
มีแต่ดอกงามๆเนาะจ้ะ
ครับ บดดินมันแม่นได้กอหนึ่ง
แม่นจ้ะบดดินได้แม่นจ้ะบดดินได้บ่หลายเด้อจ้ะ
เนาะในนี้เนาะ ได้บ่หลายเด้อครับได้ ยุบ แกงบ่อิ่มหรอกเนาะ
จ้ะ
ครับบดดิน ก็ได้
กระสูกกระมานอยู่เนาะจ้ะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมขอบพระคุณทั้งในและต่างประเทศครับผม ก่อนเสียมลาพระจากกะขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองครับผมให้อยู่มั่นคนยืนครับผม อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมอำลาพระจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ